ยายกาแฟตะแก้วเด้ง
โอ้ร้อน
เอาร้อนเลยดิกินก็นี่นะนี่นะ ถือมาอยู่นี่นะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนิดหน่อยเด้อไปลง YouTube ให้ ที่ว่าเคยคุยกันอยู่ท่าละขาวเนี่ย หรือคนละคน
คนละคน
เออ ยายหนึ่งแกมาขายชอบมาขายอยู่ เป็นอยู่ท่าละขาวผมก็มาซื้อแกอยู่
อันนั้นก็ต้นยายมาใหม่
เนี่ยเออแกเล่าให้ฟังอยู่
จ้า คนชัยภูมิลูกสาวเขาไม่ได้ แฟนอยู่บ้านพระขาวหรือว่า
อ๋อมาแต่งงานอยู่กันนี่
ใช่ก็ไม่ใช่คนบ้านเองหรอก
อืม โอ้คนชัยภูมินี่เขามาแต่งงานหลายคนนะเห็นผมรู้จักคนหนึ่งขายไก่ย่างอยู่ตรงไอ้ ไก่ย่างอ่าตรงด้านนู้นน่ะทาง ทางไอ้ ใกล้ๆกับโลตัสน่ะข้างๆน่ะนั่นแหละลูกชายเขาเรียนกับผมจบมสาม
อ๋อ
พอไปเรียนเทคนิคก็เลย
คนบ้านเองก็ไปอยู่ชัยภูมิชัยภูมิก็มาอยู่นี่
มีแฟน นั่นเด้เนาะคนชัยภูมิก็หากินเก่ง หากินดี
ยายนั่นเขาหัวงอก
เออเออนั่นเนี่ย
<laughs>
ผมก็เห็นรถคล้ายๆกันเนาะก็เลยเอ้าเดินมองดูใช่มั้ง เออพูดดีอยู่
อันนั้นเขาจะไปคู่แพ็คคู่อันนั้น
เนี่ยไปแค่ครู่นะ
จะแพ็คคู่กับสามีเขา
อ๋อเออเออใช่ใช่เห็น
จ้า อันนั้นแพ็คคู่
อยู่แล้วก็เขาก็มีหลานมาด้วยคนนึงอ่ะ
ไอ้วันนั้นไม่เห็นนะ
ใช่วะไม่มีเนาะ
เห็นแต่ลูกชาย
เออเด็กน้อยเขามาซื้อตรงเนี้ยเขามาซื้อไอติม
ประมาณนี้ไม่จอดนี่ดอกจอดนู่น
เออแกอยู่ด้านนู้น
เดี๋ยวนี้ไปได้จุดขายใหม่แล้วหรอว่าเพราะตลาดมันเงียบมันไม่มีคน
อ๋อนี่ นี่ตรงนี้เนาะ
เจ้าเดียวยังเงียบเลยมาสองเจ้ามันจะขายอะไรได้ล่ะ
อืมผมก็ว่าอยู่
แต่ไปจะหาจอดอื่นมาเลย
นั่นเนี่ย
ไปหาจุดใหม่เลย
อืมหาจุดใหม่กัน
ตลาดกันข้างในก็สี่เจ้าหรอก
เงียบ บางทีสี่เจ้าเออใช่ข้างในเห็นเขานั่งกินกันเต็มมีแต่สว
ขาย ในข้างล่างสองข้างบนอีกสองสี่เจ้าแล้ว
สวนั่งกันเต็มเลย ผมมาตลาดบ่อยก็เจอแต่เจ้าเจอแต่สวเดิมๆ <laughs> เพื่อนมา
สภากาแฟสภากาแฟ
นั่นเด้นั่นเด้โอ้น่าสนใจเนาะโอ้ นะฮะมาได้พี่น้องเด้อเนี่ยอยู่ข้างหน้าที่ว่าการอำเภอตลาดสายยุทธเนี่ยเนี่ยเพื่อนขายประจำ
ข้างหอข้างหอประชุม
หน้าหอประชุมอำเภอโชคชัยอ่ะ
ทำไรสดนี่ค่ะเนี่ย ทำไรสดนี่
ทำเป็นไลฟ์สดก็ได้แหละนี่เป็นคลิปวิดีโอก็ไปลง ใน แพลตฟอร์มสีแดงน่ะ เนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายเขาขออนุญาตเพื่อนแหละถ่าย ที่ถ่ายเราก็ไม่ได้ถ่ายเอาหน้าตาดอกเราถ่ายเอาของเอาอะไรพวกนี้จ้ะ นี่แหละ โอ้รสชาติดีเนาะ แก้วเท่าไรครับเนี่ย อู้ไม่แพงนะสิบห้าชงอร่อยด้วย ดูเนี่ย อ่าสุดยอดเลยครับ อ้าว ได้แล้วเนี่ยสุดยอดสุดยอดเนี่ยสมมติหน่วยหน่วยแล้วอันนี้เจ้านี้เขาขายดีปลาท่องโก เจ้านั่นน่ะ ผมเคยกินปลาท่องโกแบบนี้แหละ ทำแบบนี้แหละคือตัวแท้เขา เอาไปวางไว้เนี่ยก็ก็ไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่แข็ง
ก็ไม่ ใช่ไม่แข็ง
นะถ้าถ้าถ้าเจ้าไหนทำเหี่ยวแล้วแข็งคือยังไม่ทุบสูตรเขา
มันไม่ได้สูตรไม่ได้สูตร
ทำไม่ได้สูตรเขาคนจีนเขาบอกอย่างนั้น นะคนจีนเขาบอกว่าปลาตองโกเนี่ยถ้าถ้าเหี่ยวแล้วแห้ง
อันนี้มัน
จ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน
อ่ากรอบนอกนุ่มในเขาคงมีสูตรเขาแล้วเนาะ
ขายดีอยู่อร่อยขายดีอยู่
เคยทำไหมยายเคยทำไหม เนาะ อร่อยเลยเนาะ
เคยทำกะหรี่ปั๊บเลยกว่าจะได้เลยโอ้
อู้กะหรี่ปั๊บเนาะ
กว่าจะได้ตังค์
<laughs>
กว่าจะได้ขายด้วย แล้วไม่ทำ
อืม
ทั้งวันขายทั้งวันทำทั้งวันได้กำไรร้อยกว่าบาทเลยโอ้
อืม
ไม่คุ้มค่าเลย
มันคุ้มค่าแรงเนาะ
ใช่
ค่าเหนื่อย เดี๋ยวนี้ขายนี่ดีกว่าครับ
คุ้มค่า
ถึงยังไงนั่งรอกับแก้วนึงกับโอเค
ค่ะ
อืม
พอได้อยู่
อืม
ได้ค่ากับข้าวกับน้ำ
อ้าวชงอร่อยด้วยนี่กลมกล่อม อืม
ก็ อันนี้ในสายเลือด
อืมเนี่ย
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตรเลยแต่ว่าสายเลือด
กับบ้าน กับบ้านขายมาแต่เด็กน้อย
อ๋ออยู่กับมือเลยว่างั้นเถอะ
นี่ก็ก่อนลูกมีเกือบสี่สิบปีแล้ว
อืม เออ by heart เขาเรียกว่าอยู่ในใจ จะชงอันไหนก็มันออกมาจากสูตรอยู่ในใจเลย
สูตรในใจเลย สูตรมาจากจีนแท้ๆเตี่ยมาแต่เมืองจีนเลย
<laughs> เนี่ยเขาเรียกว่า by heart เนาะ อืม ผมอาจจะถามอยู่แสดงว่า เชื้อสายคนจีนเนาะ นะ
อันนี้ชงชัวร์ๆเลย
ชัวร์เลยแหละ
ไม่มีตวงไม่มีตวง
นะ ผมก็เคยคบคนจีนน่ะเขาเป็นเพื่อนกัน
แน่
อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอเอาแค่นี้นะ